Trinidad and Tobago, beautiful. I was sitting on the front row. I took a lot of pictures. Beautiful, it's gorgeous.
I appreciate you.
Good job tonight. Good job, good job.
Thank you.
Thank you, thank you. สวยมาก สวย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  เห็นไหมนางจำฉันได้ นี่คนนี้สวย stunning มากทุกคน นี่ค่ะ นี่ค่ะ ของจริงนะทุกคน Turks and Caicos นี่ของจริง ของจริง ของจริง สวยจริง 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 ทุกคนซูม อ้าวเดี๋ยวให้ซูมออกซูมเข้าเอาไงคะ จะให้ซูมหรือไม่ซูม บอกให้ซูมผมซูมหน้า นี่คนนี้สวยมากเลยอ่ะ อยากถ่ายด้วยจังเลยอ่ะ Yes yes นี่คนนี้เลิศคนนี้เลิศคนนี้เลิศ Turks and Caicos นี่เลิศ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 อ้า yes เอาพูดได้ไหมแอนนา พูดได้สิปจีคนนี้เลิศคนนี้เลิศจริงเลิศจริงเลิศจริงกุหลาบเลิศจริง เลิศจริงเลิศจริงเอาวีนามาแล้วทุกคนวีนามาแล้วค่ะ Have a good night US Virgin Island. Good night ค่ะ Good night, good night, good night, good night. วีนามาแล้วค่ะหนึ่งนะ วีนามาแล้ววีนามาแล้ว สวยสวย สวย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  สวยค่ะ สวยค่ะเลิศจึ้ง เอาน่ารักน่ารักไอ้ตกเลย วีนาผมหน้าเป๊ะมากวันนี้นะคะ จึง นี่ จึงจึงอุ้ยเธอฉันเจอชุดชีที่เป็นแบบว่าเป็นเนี่ยเธอมาเป็นโอโลนี่ชุด นั่นไงชุดไง ชุดชีนี่ นี่ อ่ะคนนี้สวยด้วยเอลซาวาดอร์ เลิศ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  โอ้ยสวยจังสวยจังโลก สิงคโปร์ โอ้โห สิงคโปร์ dragon มาเลย dragon มาเลยสิงคโปร์ดูชุดวีนาดีกว่าอาเรวีนา สิงคโปร์ อินโดนีเซีย ขอดูหน้าอินโดนีเซียใกล้ๆหน่อยซิว่าเป็นยังไงนะคะ ทุกคนอินโดถูกใจไหมคะ Have a good night. อียิปต์ ทุกคนครบหรือยังนะเราเหลือตัวเก่งลาติน่ามายัง อียิปต์กับ มอนโดวา ชุดหวานๆน่ารักดีเนาะ อันนี้อียิปต์นะคะ หวานมาก อียิปต์หวานมากสวิตเซอร์แลนด์ เราครบหรือยังเธอ ครบหรือยังคะ เคียร์กิสถาน ตรงนี้นางงามก็ นะฮะรอเนาะ เต็มลิฟต์เลยนะคะ ลิฟต์แน่นมาก ลูกสาววีนาอยู่ตรงนู้นแล้วเนาะ กำลังรอขึ้นลิฟต์อยู่นะคะ ป่าน้ำมาปอร์โตริโกมาแล้วเดี๋ยวก่อนนะขอปอร์โตริโกก่อน เราโอ้เขาเรียกตามตัวอักษรเลยเลิศมากเลยเธอเป็นระเบียบเวอร์ ตามตัวอักษรเลยค่ะ แก๊งตัวพีมาแล้ว เดี๋ยวฟิลิปปินส์จะมานะใช่ว่าฮอแตกแน่เลยเตรียมเสียงดังนะคะ ฟิลิปปินส์มาฮอแตกแน่นอนเพชรตี้ว่า ฟิลิปปินส์ฮอมาแตกแน่นอนเลยอ่ะ ฮะ ปานามายิ่งใหญ่เกรียงไกรเวอร์ ปานามา เลย ฉันไปอยู่ข้างนางฟ้าดีกว่า ทุกคนไม่ต้องดราม่านี่คือโรงแรมค่ะ จะมาหมุนตรง ไม่เป็นไรค่ะหมุนได้หมด Hello, how are you? How was your night?
So great. It was so much fun tonight.
Are you happy with your performance?
Oh, yes. I had so much fun tonight. I feel amazing. This is from the US. I'm also half American, so I've got a little bit of mixed culture in my wardrobe, and I've got the sleeves, and it was so much fun. I'm so excited. No, my first time in Thailand. I know. I can't wait. And thanks for following us along. <laughs> Oh, my Instagram is my first and last name, Andromeda Peters. Andromeda Peters. Thanks, guys. Thank you.
Thank you Ghana. Thank you. Thank you. อามาละ อุ้ยขอยืนด้วยนะ ลูกสาวแม่สวยมากวันนี้ทำดีมากปอร์โตริโก ปอร์โตริโกลูกแม่วันนี้ดีมากเลยค่ะ หนูเก่งมากหนูเคสะใจมากปอร์โตริโกกับลาติน่าเนาะ โอเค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  โอเคโอเคโอเคข้างหลังนะคะเขาก็จะมานั่นกันนะคะ sorry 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 แป๊บนึงนะปอร์โตริโกกันเลย Move move อันนี้ move move move. Yes, Puerto Rico, good job, good job ค่ะ good job ปังปังปอร์โตริโกเก่งมากวันนี้เราเก่ง the best กลางกลาง สวยวันนี้สวยมากลาติน่าสวยมากค่ะวันนี้สวยมากสวยมากสวยมากวันนี้เลิศเลิศเลิศ อ้าววงแตกแล้วจบแล้วเรียบร้อย